สวัสดีครับทุกคน ผมมาแล้วครับ หลังจากหายไป1วันท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าหลบหน้าบ้างหนีบ้าง ที่แพ้แมนซิตี้3-0นะครับ ความเป็นจริงก็คือผมไปบุรีรัมย์มาครับ ไปดู MotoGP แล้วก็ BG ที่ออกไปเยือนเจ้าถิ่นเขา แล้วก็มีโอกาสได้ไป stadium tour ด้วยนะครับ เสียแค่80 บาทนะ ไปช้างอารีนา นะครับ แล้วก็ได้เจอกับแฟนๆที่บุรีรัมย์นะครับ ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ เป็นทั้ง FC ของ PPTV แล้วก็ดู YouTube ของเราด้วยนะฮะ แต่ว่าถามว่าเซ็งไหมกับผล ที่โดนคาบ้านเนี่ยมันก็เซ็งแหละครับ ผมก็คาดการณ์เวลาจริงๆก็ทำนายไว้3-1ใช่ไหมทีเนี้ย ใจจริงเราอ่ะก็เห็นมาตั้งแต่คลิปสานฝันรอบที่แล้วถ้าใครดูผมทุกคลิปนะ ผมก็ตั้งข้อสงสัยว่าแบบเฮ้ยมุกการเล่นมันมีแค่นี้เหรอวะมันดูแบบ จวนตัวแล้วก็เหมือนกับไม่ใช่ทีมใหญ่เขาทำกันนะครับ แต่ว่าท้ายซีซั่นนั้นน่ะก็มีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าล้าช่วงท้ายแล้วอะไรเงี้ยแต่วันนี้มันเห็นชัดแล้วนะทีเนี้ย จำเลยของแมนยูไนเต็ดมันควรจะไปอยู่ที่ใครครับบอร์ดบริหารตัวของโค้ชหรือว่า ตัวของนักฟุตบอลนะครับอย่างวันนี้ฮะมันมีกระแสข่าวออกมาว่าเอริกเทน ฮากนะครับให้นักเตะนั่งในห้องแต่งตัวหลังเกมที่แพ้ 0-3 ในบรรยากาศที่เงียบสงัดและฟังเสียงนักเตะเรือใบสีฟ้าเฮดีใจหลังจากที่ไล่ถล่มพวกเขาไปมันเป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือเปล่าไม่เพียงเท่านั้นครับมาคัสแรชฟอร์ดวงในบอกว่าตอนโดนเปลี่ยนตัวออกเนี่ยเสียงหัวลั่นเลยนะฮะลั่นคือโห่เขาไม่ได้โห่โค้ชเหมือนเวลาฮอยลูนโดนเปลี่ยน และยังมีหน้าไปปาร์ตี้อีกแม้ว่าจะบอกว่าเป็นวันเกิดมันสมควรทำหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามได้ในคลิปค่ำคืนนี้เลยครับเรื่องเยอะเหลือเกินนะครับแต่ว่า Big News ครับเราไปเริ่มต้นด้วยบัลลงดอร์กันก่อนแม้ว่ามันจะมีข่าวหลุดออกมาว่าเมสซี่ได้สมัยที่8แน่นอนเมื่อประมาณ10วันที่ผ่านมาแต่พอเป็นวันจริงโอ้โหน่าตื่นเต้นครับเพราะว่า นักฟุตบอลเซเลบหลายคน มาเยือนนิตยสารฟรองฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮมเออร์ลิงฮาแลนด์แบร์นาโดซินวาเอมี่มาติเนสคือคนที่ได้รางวัลเนี่ยคือมาหมดเอ็มบัปเป้ก็มาเอ็มบัปเป้ก็เป็นพระรองนะครับเป็นอันดับที่3นะครับสุดท้ายลิโอเนลเมสซี่ก็ได้สมัยที่8นะครับซึ่งองรีก็ออกมาพูดดีมากนะครับคือแม้ว่า FC ของเมสซี่จะเยอะแต่แน่นอนครับบางคนก็ต้องมองว่าเอ้ยเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงไป52ลูกทำไมถึงไม่ ได้เป็นอันดับ
Lo dije muchas veces, nunca imaginé
1นะครับองรีบอกคุณจะชอบใครก็ตามคุณไม่ สามารถปฏิเสธการช่วยให้อาร์เจนตินาได้แชมป์โลกครั้งนี้ของเมสซี่ได้ผมว่าจริง
haber tenido la carrera que tuve, haber conseguido, haber tenido la suerte, gracias a Dios, de haber conseguido
นะครับซึ่งเมสซี่ก็พูดถึงมาราโดน่าด้วยนะครับบอกว่าเดียโก้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
todos mis objetivos, de haber conseguido todo en el fútbol, que
ใน ภพเนี้ย ถ้วยเนี้ย สำหรับคุณด้วยแล้ว
es muy difícil eso.
Happy Birthday เดียโก้มารา
Tuve la suerte de,
โดน่านะครับผมเป็นสิ่งที่น่ารักมากๆเลย
como hablaba estar antes, de estar en el mejor equipo del mundo,
นะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ได้ที่ 2 แล้วก็ได้รางวัลแกรดมุลเลอร์
el mejor club,
Award นะครับก็ยิงไป 50 กว่าประตูเป็นดาวซัล
el mejor equipo de la historia,
โว
y eso hizo que
ของยุโรปอันดับ 3 คือเอ็มบัปเป้ครับอันนี้รองแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับ4เป็นเควินเดอบรอยและ5เป็นโรดรีนักเตะซิตี้ก็ติดเยอะนะครับแมนยูไนเต็ดมี1คนแต่ก็มาจากอินเตอร์นี่แหละก็คือโอนาน่าครับได้อันดับที่23นะฮะที่นี่เอมี่มาร์ติเนสครับผู้รักษาประตูของอาร์เจนตินาตอนเดินเข้ามาในพรมแดงโดนนักเตะโดน
todo sea más fácil.
สื่อมวลชนไม่ใช่สื่อโดนคนที่ร่วมงานแล้วกันโหฮะด้วยความ ไอ้นี่ของแก aggressive ใช่ไหมฮะแล้วก็มีคนตะโกนเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้สุดท้ายแกได้รางวัลเลฟยาชิน Award นะครับก็คือโกลยอดเยี่ยมของโลกนะครับแม่สุดยอดจริงๆนะครับเมสซี่เป็นเดวิดเบคแฮมเป็นคนมอบรางวัลให้นะครับก็ สมบูรณ์แบบนะฮะน่าจะโอ้โหได้ถ้าเปลี่ยนเป็น NFL คือเหรียญ8อันแล้วอะสำหรับเรอัลเมสซี่ดีใจด้วยนะครับทีนี้เรามาตามติดประเด็นใหญ่เรื่องหนึ่งครับก็คือพ่อของหลุยส์ดีอาร์สครับนักเตะลิเวอร์พูลโดน kidnap ก็คือการลักพาตัวนะครับของครอบครัวซึ่งน่ากลัวมากนะฮะมันมีหลายข่าวลือออกมาบอกว่าจริงๆช่วยได้แล้ววิสามัญคนร้ายไปแล้วนะครับวันนี้ลองไปสืบดูแล้วยังไม่จริงนะครับคือคนร้ายเนี่ยมาประกบแล้วก็ลักพาตัวของพ่อและแม่หลุยส์ดีอาร์สไปคนละคันนะครับทีเนี้ยมันมีภาพว่าช่วยแม่ได้แล้วนะครับแต่พ่อเนี่ยฮะ งานใหญ่เลยครับเพราะว่าประธานาธิบดีของโคลอมเบียออกมาบอกว่าใช้เป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับให้กองทัพให้เฮลิคอปเตอร์ตามติดไม่แน่ใจว่าตอนนี้สิ่งที่กังวลก็คือคนร้ายจะพาผ่านพรมแดนไปเวเนซุเอลาแล้วหรือยังตั้งรางวัลเลยนะครับบอกว่าถ้าใครมีเบาะแสนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคดีให้ 40,000 ปอนด์เลยนะครับก็คือประมาณเกือบ2ล้านบาทนะครับขอให้ตามได้สักทีหนึ่งนะครับเพราะว่านักเตะก็เล่นบอลไม่ได้ครับเห็นมีการเปิดเผยว่าจริงๆแล้วดีอาร์จะเป็นตัวจริงด้วยนะครับในเกมลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าดิโก้โชต้าต้องลงแทนและยิงเข้าว่าชูเสื้อหลุยส์ดีอาร์นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับไปปิดท้ายวันนี้กันด้วย ทางฝั่งของ เชลซีครับเป็นข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เชลซีมักจะโดน FA เล่นงานตลอดจนแบบทุกคนเชื่อแล้วนะครับว่าการเมืองมันมีเอี่ยวแน่ๆนะครับเพราะว่าอังกฤษจุดยืนเขาชัดมากกับรัสเซียใช่ไหมครับโรมันอับราโมวิชไม่อยู่แล้วก็โดนสอบสวนเพิ่มนะครับย้อนหลังกลับไปเมื่อปี 2013 มีการตรวจพบว่าเชลซีซื้อตัวซามูเอล เอโต้และวิลเลียนมาแบบผิดกฎนะครับมีการจ่ายเงินตรงให้กับนักฟุตบอลนะครับตอนนั้นซื้อ วิลเลียนมา 30 ล้านปอนด์จากอันชิมัสคาคาร่าที่ทีมในรัสเซีย แล้วก็ซื้อเอโต้มา 10 ล้านปอนด์จากอินเตอร์มิลานนะครับถ้าหากว่าสอบสวนผิดจริงเนี่ยจะโดนตัดแต้มนะครับแต่มันก็มีกระแสหนึ่งว่าเฮ้ยตอนนี้คือเจ้าของทีมมันเป็นท็อดโบลี่แล้วนะครับน่าจะได้แค่คำเตือนเฉยๆนะครับก็เดี๋ยวลองดูเพราะว่าแฟนเชลซีก็หวาดผวาแหละครับครั้งหนึ่งเคยโดนห้ามซื้อนักเตะจริงๆ1ตลาดอ่ะช่วง1หรือ2ตลาดอ่ะ1ปีเลยในช่วงแฟรงค์แลมพาร์ดนะฮะก็หวังว่าเชลซีจะไม่โดนอีกนะฮะมันเริ่มจะกลั่นแกล้งกันเกินไปแล้วขนาดผมเป็นแฟนทีมอื่นผมยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ย FA มันจะอะไรนักหนาวะในขณะที่อีกหลายๆทีมไม่อยากเอ่ยชื่อทำไมไม่ไปสอบสวนมันต้องเป็นธรรมเด็กใช่ไหมนะครับคิดอย่างนี้อย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันแล้วกันครับนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้นะครับช่วงหน้านะครับ มันมีหลากหลาย เรื่องมากเลยครับผมอยากจะแก้ข่าวด้วยนะครับเรื่องที่ผมเห็นกระแสมันออกไปเยอะมากที่เอริก TEN HAG ไปให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าแมนยูเล่นแบบอาแจกไม่ได้หรอกเหมือนหลายคนจะเข้าใจผิดแล้วไปเติมเชื้อไฟนะครับเช่นเดียวกับมาคัสแรชฟอร์ดฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าเขาควรจะไปปาร์ตี้อะไรแบบนั้นไหมแล้ววันที่เราแพ้เนี่ยมันเป็นแพ้เพราะนักเตะมันไม่วิ่งมันน่าอายอาร์เซนเวนเกอร์ยังออกมาด่าหรือมันเป็นเพราะแผนกันแน่ติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมชิ้นแรกประจำสัปดาห์นี้ครับผมได้เสื้อ Pre-Match Warm Up ตัวที่ผมใส่อยู่นี้มาในล็อตที่ 2 ครับจาก Megastore Manchester United เรียบร้อยแล้วครับคือตอนนี้ ยอมรับตามตรงว่าโรคจิตครับอะไรก็ตามที่ไม่ใช่เสื้อเจอร์ซี่ครับเสื้อ training เสื้อซ้อมอะเสื้อ Pre-Match Warm Up ที่ลงวอร์มก่อนที่จะลงไปคิกออฟผมตามเก็บแทบจะทุกปีเลยครับซึ่งบางตัวเนี่ยหายากมากไม่มีของใหม่ก็มีบางตัวแบบเหลือแค่ไซส์ S ไซส์เล็กๆก็มีนะครับทีนี้ครับนี่คือตัวที่ฤดูกาลคาเซเมโร่ใส่นะครับคริสเตียโนโรนัลโดยังอยู่ใส่ นะแล้วก็มีพวกแม็กโทมิเน่ลิซานโดมาร์ติเนสคือมันเป็นตัวที่สวยมากเพราะมันเป็นสีประจำสโมสรแดงขาวดำนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ตอนมาเนี่ยโอ้โห 3,500 บาทซื้อยากมากคือบางทีบางตัวนะครับเสื้อ training เสื้อ Pre-Match Warm Up เนี่ยมันไม่ได้ส่งขายทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันจะแพงกว่าเสื้อแข่งนะเสื้อแข่งที่ 2,900 นะครับแต่ตัวนี้ครับลดราคาครับจาก 3,300 บาทนะครับที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะฮะเหลือราคาเดิมเลยครับ 1,999 บาทเท่าเดิมนะครับไซส์ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็คือไซส์ M นะครับไซส์ M ผมมา 5 ตัวส่วนไซส์ L อันนี้ไซส์ยุโรปนะครับ M ยุโรปก็ L ประเทศไทยนะครับแล้วก็ไซส์ L ยุโรปหรือ XL ประเทศไทยได้มาอย่างละ 5 ตัวแล้วก็เหลือไซส์ S ของเก่าอยู่อีก 1 ตัวนะครับคิดราคาเดิมเลยครับที่ 1,999 บาทแนะนำครับเรามาสะสมของ training แล้วก็ Pre-Match Warm Up ขอป้ายยาหน่อยผมมันสวยนะครับเสื้อบอลเดินตามห้างทั่วไปคนก็ดูอ๋อปีนี้อาจจะโอเคมันเป็น must have item ที่ทุกคนต้องมีนะครับแต่ว่าแนะนำคนที่แบบสะสมลึกไปอีกนะครับลองสะสมเสื้อ training ดูผมได้มาตัวหนึ่งของใหม่สีน้ำเงินแต่ได้มา 5 ตัวยังอุบไว้ก่อนแต่ว่าไม่เกิน 2 อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะเอามาปล่อยแน่นอนเอาตัวนี้ก่อนฮะแดงขาวดำใครอยากได้นะครับจาก 3,500 ครับลดเหลือ 1,999 บาท M5 L5 และ S อีกตัวเดียว ด่วนเลย ค่ำคืนนี้ผมไม่เริ่มต้นกับเรื่องที่ไม่จริงซะก่อนนะครับหรือว่าจริงแต่อาจจะตีความออกมาเวอร์เกินไปทำให้เข้าใจผิดกันซะเยอะนะครับมันมีคำถามหนึ่งครับที่นักข่าวไปสัมภาษณ์เอริก เทน ฮากหลังเกมที่แพ้ซิตี้ 3-0 แล้วก็ถามว่าเอ๊ะทำไมตอนที่คุณคุมอาจากซัมสเตอร์ดัมอ่ะคุณดูมี signature ดูมีลายเซ็นเป็นของตัวเองทำไมทำแบบนั้นไม่ได้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคำตอบที่ได้จากเฮดโค้ชของเราก็คืออุ้ยแมนยูไนเต็ดไม่สามารถทำแบบนั้นกับอาจากซัมสเตอร์ดัมด้วยได้ด้วยสไตล์การเล่นนะ ครับทีนี้คน
See only three chances, three free champions.
เอามาตีความพอได้ยินประโยคนี้หรือว่า
Not the same.
นักข่าวเอาแค่ quote คำพูดนี้มาเล่นเนี่ยครับโหคนโมโหมากนะครับแมนยูเล่นไม่ดีแพ้
Was so often in their half,
คาบ้านกับซิตี้
and also in their positions in their half,
คุณเอายูไนเต็ดไปเปรียบเทียบกับทีมจาก
and then do whatever
ฮอลแลนด์อย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมโอเคแม้ว่าจริงๆความใหญ่มันใกล้เคียงกันแหละอาแจ็กซ์ก็
own decision making.
เคยได้แชมป์ยูโรเปียนคัพถูกไหมฮะแต่
Just under 80% possession today.
ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นการ
Is that the frustration you had before, but just that maybe just the
อ่านแค่ข้อท่อนเดียวนะครับความเป็นจริงนะครับก็
final pass
Sometimes,
คือเทน ฮากเขาพูด อารมณ์ประมาณว่า
many times,
โอ้ ยากที่เราจะ
many things not.
เอา 2ทีม
Sometimes you have to do extra pass,
นี้มาเปรียบกันถ้าผมแปลคำพูดเขามาแล้วนะครับคือเขาพูดตรงๆว่า
final pass. Sometimes you have to be more direct.
ที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีนักเตะอีก ประเภทหนึ่งซึ่งมี
Finishing were good enough,
DNA
so
มี character แบบนั้น
the final part we didn't play our best game.
กับยูไนเต็ด ไม่ได้มี วิธี การเล่นที่ใกล้
The first goal always important in the Premier League, and
เคียงกัน นักฟุตบอลจะทำให้
Ancelotti, we knew they would defend deep. Was that frustration to break them down
กำหนดวิธีการเล่นว่าเรา ควรจะเล่นแบบ ไหนปีศาจแดงอาจจะต้องเล่น direct football มากขึ้นซึ่งมัน แตกต่างกันนะ
The first goal is very important.
ครับ ถ้าแปลคำพูดของโค้ชให้ความเป็นธรรมจริงๆแล้วครับคือนักเตะ มันคนละทีมกันวิธีการ Academy ที่ส่งมานะครับแล้วก็แผนในการวาง รากเหง้าอย่างแมนยูสมัยก่อนเล่น 4-4-2 หลุยส์ฟันเกาจะมาเปลี่ยนระบบเป็นหลัง 3 แบบนี้มันยาก อารมณ์ประมาณทีมชาติเยอรมนีตอนเล่นหลัง 3 ชินๆจะเปลี่ยนมาเล่นหลัง 4โอ้โหใช้เวลา 5-10 ปีกว่าจะเข้าใจแผนนี้เพราะฉะนั้นคุณจะเอาอายักซ์อัมสเตอร์ดัมหรือคุณจะเอาเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมเอามาเปรียบเทียบกับนิวคาสเซิลเอามาเปรียบเทียบกับลิเวอร์พูลเปรียบเทียบไม่ได้มันคนละทีมอันนี้คือสิ่งที่เขาสื่อนะครับซึ่ง อย่าไปด่าเขาเลยครับเรื่องนี้มันไม่จริงครับที่บอกว่าแมนยูไม่มีทางเล่นแบบอายักซ์ได้เลยไม่จริงครับแต่ก็มีอีกคำพูดหนึ่งที่ผมว่าคนก็ผิดหวังนะครับถ้าคนเข้าใจฟุตบอลจริงนะครับจะไม่ติดคำพูดเอาอายักซ์มาเปรียบเทียบกับแมนยูแต่จะติดคำพูดหลังครับที่เขาบอกว่า นักฟุตบอลจะเป็นตัวกำหนดว่าทีมจะเล่นยังไงเอ้ยอันนี้ไม่ใช่นะเหตุผลเพราะว่า เข้ามาซีซั่นแรกถ้าหากคุณไม่มีเงินเลยเหมือนแลมพาร์ดหรือมีเงินแล้วซื้อไม่ได้ตอนที่เชลซีโดนบล็อกการเงินอ่ะคุณไปเอานักเตะ academy มาคุณไปเอาไอ้แทมมี่อับราฮัมขึ้นมาแล้วก็ปรุงแต่งเพราะว่าคุณโดนแบนการซื้อขายอันนั้นคุณพูดได้ว่าคุณต้องใช้นักเตะเท่าที่มีเฮ้ยแต่นี่มัน เอริกเทน ฮากซื้อมากี่ตัวแล้ว ถูกไหมครับตั้งแต่มาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซื้อลิซานโดรมาร์ติเนสซื้ออันโทนี่ซื้อคาเซมิโลซื้อมาลาเซียอิเล็กเซน นะครับ5ตัวแล้วปีนี้อีก5คือโอนาน่า ใช่ไหมเมสันเมาส์ ดัสฮอยลุนอัมราปัต นับจอห์นนี่อีแวนลงไปด้วยก็ได้ ถูกไหมครับคือถ้านับรวมกับยุคที่เขาอยู่เนี่ยแมนยูไนเต็ดมีผู้เล่นใหม่รวมแจ็คบัตแลนด์เนี่ย11คนนะฮะแล้วคุณจะมาบอกว่า นักฟุตบอลที่คุณมีอยู่เนี่ยมาจูงวิธีการเล่นหรือว่าแท็กติกของคุณมันไม่ได้ครับเพราะคุณมีหน้าที่เป็นเชฟใหญ่คุณจะบอกว่าอ๋อมีวัตถุดิบแค่นี้เอาปรุงแค่นี้ไปอันนี้ไม่ได้ครับเป็นการปัดความรับผิดชอบนะครับในมุมผมเนี่ยผมไม่ติดเลยการที่เอา2สโมสรมาเปรียบเทียบกันแต่ว่าจะมาบอกว่านักฟุตบอลทำให้ต้องเล่นแบบนี้อันนี้มันไม่ใช่นะเพราะคุณใหญ่สุดนะตอนนี้คุณเป็นคนกำหนดเองว่าซ้อมยังไงเล่นยังไงนะครับอ่ะอันนี้ประเด็นหนึ่งนะครับต่อจากนี้สื่อมวลชนวิจารณ์อันนี้เรื่องตรงแล้วนะครับตอนหลังนะฮะพอดูเกมนี้มาเนี่ย คนวิจารณ์เรื่องการเลือก11ตัวผู้เล่นเยอะมากนะครับอีเล็กเซนเราคุยมาตลอดทั้งสัปดาห์ว่าเขาควรเป็นตัวจริงไม่ได้เหรอเพราะฉะนั้นการเป็นตัวจริงของเขาไม่ควรด่าเทน ฮากนะครับแต่เขาเซอร์ไพรส์ในการที่ไม่เอาเซโคเลเกลอนลงและไม่เอาราฟาเอลวารานลงนะครับผมขอแก้ต่างเขาก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมค่อยวิจารณ์เขานะครับการไม่เอาเซโคเลเกลอนลงอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องแท็กติกผมมั่นใจว่าเลเกลอนน่าจะฟิต 100% แล้วนะครับแต่ที่เขาเอาลินเดเลิฟลงสนามเป็นเพราะว่าเขาจะเอาเท้าขวามาบังมาบล็อกนักเตะแมนซิตี้เท้าซ้ายก็คือฟิลโฟเดนครับอันนี้ผมมั่นใจเลยฮะเขาคงมองว่าเลเกลอนเกมรับไม่ดี นะครับแล้วลินเดเลิฟด้วยความถนัดขวางเขาน่าจะเอาอยู่ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะครับแต่ในขณะที่วารานผมเชื่อเหลือเกินครับเชื่อขนมกินได้เลยครับไม่มีกุนซือที่ไหนไม่อยากเอาวารานลงหรอกครับอันนี้เราต้องมองกันตามความเป็นจริงถูกไหมครับวารานต้องอะไรฮะต้องไม่ฟิต อันนี้เราอยากเข้าข้างใครวารานนักฟุตบอลอย่างราฟาเอลวารานถ้าฟิต 100% ไม่มีกุนซือที่ไหนบนโลกใบนี้ไม่เอาลงครับ เขาไม่กล้าเปรียบเทียบกับจอห์นนี่อีแวนหรอกอีแวน35 ปีแล้วแต่เชื่อเหอะว่ายังไงวารานอาจจะฟิตแค่ 80% 85% เขาเลยไม่อยากเสี่ยงข้อนี้เขาไม่อยากพูดตรงๆเพราะนะพูดตรงๆก็เป็นบาปของกองหลังอีกว่าอ๋อมึงไม่ฟิตใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรามองต่างกันนะฮะทีนี้สิ่งที่ควรวิจารณ์บ้างนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะครับแฟนบอลปีศาจแดงหลายคนบอกว่าพักครึ่งโอ้โหรีบเปลี่ยนตัวจังเลยทำไมเอาอัมราบัตออกเอาเมสันเมาท์ลงสนามย้อนไป2เกมเทน ฮากก็เปลี่ยนแบบนี้นะครับเอาอัมราบัตออกเอาอีริกเซนลงนะฮะแล้วเกมมัน work ใช่ไหมครับมันมีนัดที่คลิกและมีนัดที่แป๊กถูกไหมครับซึ่งนัดนี้มันเปลี่ยนแล้วมันแป๊กนะครับสิ่งที่ควรจะด่าเต็มปากได้เลยไม่มีข้อแม้ถ้าเราพูดแบบนี้กุนซือนะครับ head coach ไม่มีข้อแม้เลยนะครับคืออย่าไปถามเรื่องความฟิตนักเตะทำไมไม่เอาคนนั้นลงนะโค้ชมันรู้เยอะกว่าแฟนบอลแต่ถ้าหากเราพูดว่า โค้ชครับ เมสันเมาท์สรุปมึงซื้อมันมา64ล้านปอนด์จะให้มันเล่นตำแหน่งไหนครับอันเนี้ยโค้ชมาตอบนักข่าวไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะอะไรเพราะเมสันเมาท์ณตอนนี้เนี่ยครึ่งเวลาหลังลงไปหาบอลไม่เจอ วงในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่าให้ฟังว่ามันมีจังหวะที่เมสันเมาท์วิ่งมาแล้วเพื่อนบอกเฮ้ยทำไมไม่ประกบตัววะแล้วเมสันเมาท์ยักไหล่ประมาณว่าฉันไม่รู้ who that I should marking ผมไม่รู้ผมจะ mark ใครดีเพราะตำแหน่งก็ไม่ชัดเจนเมสันเมาท์เล่นตำแหน่งมั่วไปหมดเลยตั้งแต่ซื้อมายังหาไม่เจอเราควรจะด่าคนซื้อเราควรจะด่านักฟุตบอลที่มาแล้วปรับตัวช้าหรือยังไงเพราะถ้าเปรียบเทียบกับคนที่เป็นข่าวกับยูไนเต็ดหรือว่าคนที่ซื้อไปเป็นตัว big ๆในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮมย้ายจากดอร์ทมุนด์ไปเรอัลมาดริดโคตรเปรี้ยงเลยไหมดิแคทไลท์ย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลปรับตัวได้แล้วแม้กระทั่งเจมส์เมดิสันกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้สเปอร์เป็นจ่าฝูงของตลาดนะครับแต่ขณะที่เมสันเมาท์ถนัดจะให้เขาเล่นยังไงอ่ะโอเคลงมาครึ่งเวลาหลังให้เล่นตำแหน่งบรูโน่และบรูโน่เล่นกว่าเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่น่าด่าไปกว่านั้นก็คือเอาแม็กโทมิเนถอยจากหน้าต่ำมาเล่นเป็น กองกลางตัวรับยับเยินครับแม็กโทมิเนไม่ได้เล่นตำแหน่งนี้นานมากๆแล้วครับทำให้ gap ระหว่างซิตี้กับแมนยูยิ่งขยายห่างเข้าไปอีกนะครับมันก็เลยกลายว่าโดนด่าเยอะมากๆการเอาแม็กโทมิเนเล่นตำแหน่งนี้ซึ่ง2ข้อนี้เรื่องเมสันเมาท์กับสกอตตี้อ่ะกุนซือเถียงไม่ขึ้นถูกไหมครับทีนี้ครับ ทางฝั่งของปีเตอร์ชไมเคิลก็ออกมาวิจารณ์อัมราบัตนะครับคือหลายคนถามว่าเปลี่ยนอัมราบัตทำไมตอนแรกอ่ะในมุมผมอ่ะผมคิดว่าเขาโดนใบเหลืองเทน ฮากก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนแล้วกูโดนใบแดงนะครับแต่ปีเตอร์ชไมเคิลบอกไม่ใช่นะฮะ ปีเตอร์ชไมเคิลบอกว่า โซเฟียอัมราบัต so far off the pace คือช้ามากไม่สามารถตามนักเตะซิตี้ได้แล้วอ่านไม่ออกว่านักเตะซิตี้จะเล่นแบบไหน มีเขาเหมือนไม่มีนั่นคือสิ่งที่ควรจะโดนถอดออกนะครับ
There was something very, very
ปีศาจแดงดูเหมือนมีวิธีการเล่นแค่อย่างเดียวคือรอซิตี้พลาด
Tuesday as well.
สิ่งที่แมนยูมีโอกาสยิงประตูทั้งจังหวะของฮอยลูนจังหวะของแรดฟอร์ดรวมถึงจังหวะของสกอตแม็กโทมิเน่มาจากความผิดพลาดของซิตี้ที่สร้างขึ้นแมนยูไม่ได้ว่าทำเกมขึ้นมาเล่นมันก็จริงนะฮะมันมีจังหวะจ่ายพลาดแล้วแม็กโทมิเน่ก็ตัดบอลได้นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับอาร์เซนเวนเกอร์ซึ่งไม่เคยพูด เท่าไหร่นะไม่ค่อยวิจารณ์ตรงๆยังพูดในบีสปอร์ตเลยครับว่าคือมันน่าเศร้ามากที่เห็นทีมยูไนเต็ดที่เป็นคู่แข่งตัวฉกาจ
Happy that I
ของเขาเนี่ยเล่นแบบไร้ความ
led the club through a period where the money wasn't there,
หวังมากๆนะ ครับมันเป็น สิ่งที่เห็นชัดเจนว่าแมนยูแมน
and that
ซิตี้เนี่ยช่องว่างมันใหญ่ขึ้นนะครับ
is now in a shape
เกมนี้เวนเกอร์นะ
where they can spend the money.
ฮะระดับ
And I think
ปรมาจารย์อย่างอาร์เซนเนี่ยมองว่าแมนยูผิดพลาดที่วางแท็กติกจะขึ้นเกม
as long as you had two shareholders, it was a little bit conflict about the investing money because
จากด้าน หลัง ซึ่งพอขึ้นเกมจากด้านหลังไม่ดีพอเนี่ย นักเตะมันกลัวที่จะวิ่งไปเอาบอลครับสิ่งที่อาร์เซนเวนเกอร์เห็นคือกองหน้ากับกองหลังแมนยูมันอยู่ห่างกันมากครับมันเชื่อมกันไม่ติดครับมีหลายจังหวะที่กองหน้าพยายามจะ
on the other hand,
drop deep ลงมาเอาบอลครับแต่ที่ไหนได้กองหลังเวลากองหน้าลงมากองหลังต้องขึ้นไปให้มันอยู่ใกล้กันครับจะได้จ่ายบอลได้ใช่ไหมครับอาร์เซนเวนเกอร์บอกว่าบางครั้งกราซุมฮอยลูลงมาจะเชื่อมบอลครับแต่กองหลังแม่งอยู่อย่างนี้ฮะอยู่ห่างจากเส้นกลางสนามไปเกือบ20 เมตรเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเชื่อมกันติดอยู่แล้วนะครับมันเป็นสิ่งที่แมนยูไนเต็ดทำยิ่งทำยิ่งเละนะครับเป็นเรื่องที่คือหลังคืนหลังคืนโกแล้วก็ไม่มีใครกล้าเผชิญหน้ากับลูกฟุตบอลนะครับทำให้ปีศาจแดงล่าสุดเนี่ยแพ้มาแล้ว จาก10เกมแพ้ไป5ตั้งแต่แย่ที่สุดตั้งแต่ 1986 แล้วนะครับทีนี้มาที่ประเด็นจุดโทษนะครับที่หลายคนถามเยอะมากเลยนะครับว่าจริงๆแล้วมันควรจะให้หรือไม่นะครับผมประเด็นนี้ผมอาจจะมองต่างจากหลายๆท่านนะครับถ้าเป็นในมุมมองผมนะฮะมันน่าหงุดหงิดมากตรงที่คือเกมมันผ่านไปแล้วนานมากนะครับคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเอาจริงๆถ้าหากมันผ่านไป30 วินาทีแล้วคุณมาเป่าดู VAR มันยัง พอ make sense เข้าใจได้แต่นี่แบบ2นาทีกว่า นะครับแล้ว ตอนที่ไม่ตีเส้นกับเกมลิเวอร์พูลแล้วมาบอกว่าอ๋อเกมมันเริ่มไปแล้วผมเข้าใจว่ามันคนละประเด็นนะครับแต่ว่ามันก็น่าอารมณ์เสียนะครับผ่านไปนานมากพอเทียนี่มันไม่ให้แล้วอ่ะ VAR ทักมาอาจจะเป็นไมเคิลหรือว่าใครผมไม่สนนะไม่อยากพูดชื่อบุคคลแต่โอเคพอมานั่งดูภาพช้าต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า ถ้าหากเราไปเปรียบเทียบกับจังหวะที่เราไม่ได้ครับมันจะไม่มีทางหาบทจุดจบได้นะครับรูปแบบนี้ครับมันอยู่ที่วิจารณญาณผู้ตัดสินนะครับแล้วการที่ฮอยลุน เคยสังเกตไหมครับลูกากูชอบลงมาช่วยเกมไม่ชอบตัวคำสั่งตอนมูรินโญ่คุมแมนยูลงมาช่วยเกมรับทำเสียจุดโทษโคตรบ่อยเตะเข้าประตูตัวเองด้วยเพราะว่ากองหน้ามันไม่มีความระวังในการ defend นะครับการที่คุณไปเหนี่ยวเขาแบบนี้แล้วไม่ขยับตามแล้วโรดี้แม่งหมุนแบบนี้กรรมการมันไม่มีทางเลือกครับยังไงมันก็ต้องให้จุดโทษนะครับจะเอาไปเปรียบที่ว่าโอ๊ยทำไมฮอยลุนโดน กาเบรียลมาโกเยสมันอยู่ที่คนล้มด้วยฮะคืออันเนี้ยขวางปุ๊บแล้วเขา แล้วอีกอย่างนึงนะครับ อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับกฎของผู้ตัดสินด้วยนะครับ คือถ้าหากว่าบอลมันเตะครับ สมมติบอลมันเตะฟรีคิกมาแล้วเตะมุมมาใช่ไหมครับ แล้วคนล้มมันดันอยู่อย่างเงี้ยฮะ ซึ่งบอลมันไม่มีทางถึงเนี่ยเขาก็จะไม่ให้นะครับ แม้ว่าคุณจะโดนเหนี่ยวล้ม แต่ถ้าหากอย่างลูกโรดี้อะฮอยลุนเนี่ยเขาเหนี่ยวตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วบอลมันเตะมาเลยอย่างนิดเดียวนะมันมีโอกาสที่ถอยไปโหม่งได้ ถ้ามันอยู่ในระยะทำประตูครับ มันก็โดนจับไปพิจารณาเพิ่มเติมขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกนี้มันก็เถียงไม่ได้ครับ มันต้องไปด่าตัวเขาเองว่าซุ่มซ่ามหลายเกมแมนยูเสีย 3 เกมจาก 5 นัดแล้วจุดโทษอ่ะ มันก็ต้องไปนั่งคิด 2 ลูกจากแม็กโทมิเน่ใช่ไหม1แฮนด์บอล1ฟาวแล้วก็ฮอยลุนมาฟาวอีก อันนี้มันต้องโทษตัวเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ เป็นผมก็พูดตามตรงว่าจริงๆมันโค้ชเราอาจจะได้แค่นี้จริงๆแล้วนะฮะในมุมผมนะครับผมเห็นตั้งแต่ในเกมที่ผมดูที่สนามแล้วนะครับ แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้นะครับ การที่คุณจะไล่เขาออก คุณจะเปลี่ยนตัวเนี่ย อยู่ที่ว่าคุณจะเอาใครมาแทนเขานะครับคือถ้า list มันยังเป็นแบบซีดานอะไรเงี้ยคือไร้สาระนะครับเขาไม่มีทางมาอยู่แล้วนะครับวันนี้มันก็มีชื่อเพิ่มมาเช่น โทมัสแฟรงค์ชื่อโค้ชของเบรนท์ฟอร์ดแบบเนี้ยครับมันก็แบบคงทำอะไรไม่ได้นะครับ เราอยู่ในจุดที่ คือเล่นเหมือนทีมระดับกลางตารางเหมือนสเปอร์ตอนยุคที่แบบมาเป็นตัวขัดชาวบ้านชาวช่องเขาอะจะไปลุ้นที่ 4 ผมว่าตอนนี้ก็ยังเหนื่อยเลยนะฮะ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับอ่ะประมาณนี้ฮะ เพราะฉะนั้นครับช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราปล่อยเสื้อ Pre-Match Warm Up นะฮะเป็นชิ้นแรกของ สัปดาห์นี้ใครที่อยากได้นะครับ ผมได้ล็อตใหม่มา อยู่ในมือผมเนี่ยครับ10 ตัว 11 ตัวสิ เพราะว่าเหลือตัวเก่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือตัวที่ใส่ก่อนที่จะลงแข่งขันตอน warm up ก่อนที่จะ kick off นะผมเป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้ผมชอบเสื้อ training ชอบเสื้อ Pre-Match Warm Up มากพยายามตามเก็บทุกซีซั่นซึ่งบางครั้งมันก็ไม่ได้นะครับซีซั่นนี้คือตัวที่คาเซมิโร่ใส่ตัวที่ ลิซานโดร มาร์ติเนสใส่คริสเตียโนโรนัลโดใส่นะครับจากราคาตอนแรกที่เคยปล่อย3หมายถึงว่าอังกฤษปล่อยนะ 3,500 บาท ลดเหลือ 1,999 บาทนะครับ อันนี้คือล็อตที่ 2 นะครับ ได้ไซส์ M มา 5 ตัว อันนี้คือไซส์ยุโรปหมดเลยนะครับ M 5 L 5นะครับ แล้วก็เหลือ S ของเก่าอยู่ 1 ตัวนะครับ รวมเป็น 11 ตัวนะครับ วันนี้นะครับ 1,999 ครับ จาก 3,500 นะครับ ลดราคามานะครับ ใครอยากได้เสื้อที่แปลกๆนะครับ คือเดินในห้างเดินตามสนามบอลเห็นใส่เสื้อเจอร์ซี่นั่นมันเป็น must have item แต่ว่าเสื้ออย่าง Pre-match อย่าง training เงี้ย โอ้โห ไม่มีใครมีแน่นอนนะ ใครอยากได้นะครับ 1,999 บาทนะครับ M5 L5 S1 นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบาย